มุงแล้วแล้วพี่น้องเหลือแต่ลบ ลบแล้วก็คือว่าแล้วแล้วเนาะ
ตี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 เข่าเลยตัวนี้เออเออเอออันนี้ เออตีตรง ตีหัวข่าวเลยตัวนี้ก็ได้นี่
ผู้พ่อก็เป็นคนบอกผู้ลูกก็เป็นคนนั้น
เอานั่งลงมา
ตอกอยู่เทิง
ลงมาทางนี้ก่อน เออเออ
โครงเก่าหลังกะสีใหม่อย่างเดียวพี่น้อง
นี่แน่ขึ้นหลังคือมัน มันอันนั้นแหละก็เลยจึงดึงใส่เด้อ มันคนกันมึงดึงลงมัน มันกัน มัน เออถืออยู่ดาวเนี่ย เอออันนี้ขึ้น มันขึ้นจากเก่าๆ โอ้โหลงอีกลงลง ลงทางบ้านเฮา เออ เอาไรก็ใส่เขาจังหน่อยกันยามันก็ต
บ่เพียงกันปานใดพี่น้องเอ้ย ข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวนะ แต่กี้เตียงเสได้บัดนี้เพิ่นอันนั้น เพิ่นอันนั้นใหม่เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นดึงใหม่ ดึงใหม่แล้วก็ มุงใหม่บัดนี้ ดีทุกคน บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศตอนสวยๆนะ ย่างลงมาสวนพี่น้อง มาเบิ่งสวนละปลูก อยู่ในสวนเฮาพี่น้อง ว่าใหญ่ ใกล้สิได้กินแล้วบ่ ร้านขี้ดื้อพี่น้อง นี่พี่น้อง แตงขี้ไก่กำลัง เป็นดอกพี่น้อง นี่กำลังเป็นดอก เป็นดอกเนาะ ป้าป้าพุ่นนะ ไปเลย พาเลาะพาพี่น้องเลาะย่างไป ปูหน้าพาทั่วเด้อวันนี้เด้อ ไกลแล้วพี่น้อง เป็นดอกเลย เป็ดก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเป็ดนะ เป็ดก็อยู่เถียงคือเก่าเผาเถียงเป็ดก็ได้ เจ๊ สองสี่นี่ใหญ่เลยพี่น้องเป็ดข่อยก็ได้ ใหญ่ขึ้นนับมื้อ ปลาในหนองน่ะพี่น้องมีอยู่เนาะหัวลิงตัวนี้ แต่ว่าน้ำยังบ่บกพี่น้อง เลยยังบ่ทันได้กินปลาในหนองนี่จักเทื่อ ถ้าน้ำบกน่ะคือสิหลายอยู่ปลา เพราะว่าปล่อยซาวถุงพู้น แต่ว่ามันยังคาน้ำพี่น้อง คันมันบกขอนลงขอนลงเหลือแต่ในหม้องกลางสิได้ กินง่ายอยู่อันนี้โลดน้ำมันหลายพี่น้องเอ้ย ข้าวโพดข้าวโพด โตแล้วนี่ ใหญ่เลย งัวเฮาบ่ ปอกไก่แท้ แต่กี้ก็เป็นน้านนั่นน้านประกาศพี่น้อง ประกาศเบิดแล้วก็มักสิได้ขึ้นต่อ สูงขึ้นนับมื้อใหญ่ขึ้นนับมื้อพี่น้องเอ้ย จูบน้ำใส่พี่น้องสองอาทิตย์เทื่อหนึ่ง ดูดน้ำใส่เนาะ ประเทศไทยก็เอิ้นดูดน้ำใส่ประเทศลาวก็เอิ้นจูบน้ำใส่ จูบน้ำใส่มักสลีเด้พี่น้อง เพราะว่าถ้าโหดนี่คือสิบ่ไหวดอก หาบน้ำโหดนะ แต่เก่านี่นี่ปลูกผักกาดเนาะแต่ว่า เบิดแล้วพี่น้องขายเบิดแล้วมันก็แก่ก็เลยปลูกผักบัวใส่แทน ฮะ เดี๋ยวดอกผักมันแก่ แม่คุณบ่ ตัวนี้แม่นของข่อยพี่น้อง ออกดอกแล้ว มีผักเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่นของข่อยกับแม่เนาะผลงานข่อยกับแม่แต่ว่า มักถั่วนั้นกำลังเป็นดอกพี่น้อง สลีก็กำลังเหน็บผัก เด้เหน็บผักเหน็บดอกเลย นี่ บ่ลงมาบ่ลงมา นี่เนาะเหน็บผักก็คือแบบนี้ เป็นดอกเลยนี่ บ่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 เล็ดเด้อ นี่เป็นดอกแล้วพี่น้อง กา สองเดือนพอได้นี่นะ บ่แม่นง่ายเพื่อสิได้กินพี่น้องเอ้ย นี่พักแล้ว อันนี้มักทั่วเนาะพี่น้องนี่กำลัง สิเป็นหมาก ไปใส่ อันนี้ก็จูบน้ำใสคือกันพี่น้องตอนยังหน่อยก็หด ทำน้ำหดตอนนี้ก็จูบเอา จูบน้ำหดจูบน้ำใส่